จากเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความระบุว่า อินเดีย รัฐโอริสา ช้างป่า ยี่สิบสี่ ตัวเมาเหล้า นอนหลับไม่ตื่น สื่อท้องถิ่นอินเดียรายงานว่า ชาวบ้านในรัฐโอริสาเข้าป่าเพื่อไปหมักสุราในตอนเช้า หกนาฬิกา โดยพบโขลงช้าง ยี่สิบสี่ ตัว นอนหลับใกล้แคมป์หมักสุราพื้นบ้านที่เรียกว่ามาฮัว ทำจากช่อดอกไม้ป่า พบโถหมักแตกเสียหาย คาดว่าช้างมาแอบกินและเมาหลับไป ชาวบ้านพยายามส่งเสียงดังเพื่อปลุกช้าง แต่ช้างไม่ตื่นจึงแจ้งกรมป่าไม้ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาปลุกช้าง แต่ช้างก็ยังไม่ตื่น ซึ่งคาดว่าอาจนอนพักหรือเมาหลับไป ตามรายงานจากข้อมูลรัฐโอริสา เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ได้ใช้วิธีตีกลองให้เกิดเสียงดัง ช้างจึงตื่นขึ้นและเข้าป่าในเวลาต่อมา